โรงเรียนบ้านขามระกา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านขามระกา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลกาเกาะ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวอินทิราภูมิสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามระกา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสาม คน โรงเรียนบ้านขามระกา ได้มีการดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านขามระกา มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในแต่ละชั้นเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นอันดับที่หนึ่งทุกเดือน และได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โรงเรียนบ้านขามระกา มีการจัดทำข้อมูลนักเรียน มีการคัดกรองและจำแนกนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด สาม มาตรการด้านการรักษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา เพื่อส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านขามระกาได้จัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ โดยมีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านขามระกา มีการจัดทำนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน ผ่านการดำเนินงานของคณะกรรมการ และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึก เอ็ม โอ ยู นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ศิลป์สร้างสรรค์ต้านภัยยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานตามรูปแบบ เค เค พรอม ภายใต้หลักการของวงจร พี เอ โอ อาร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เรียนดีมีความสุข ความเป็นมาและสภาพปัญหา พบว่าบ้านขามระกาและชุมชนรอบๆโรงเรียนมีปัญหาเรื่องยาเสพติด จุดประสงค์ในการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด สอง เพื่อป้องกัน เฝ้าระวัง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด สาม เพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายอารมณ์ ฝึกสมาธิ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้รูปแบบการดำเนินงานตามแบบ เค เค พรอม ภายใต้หลักการของวงจร พี เอ โอ อาร์ จัดกิจกรรมศิลปะ การวาดภาพระบายสี เข้าไปในกิจกรรมของโรงเรียนเกือบทุกกิจกรรม ผลการดำเนินการพบว่า นักเรียนมีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด สื่ออบายมุข และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน มีภูมิคุ้มกัน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด